สองคนนี้เขาส่งรูปมาเปล่าวะหน้าไม่เหมือนกัน
อ้ายใครเนี่ยคนเนี้ยมาทำอะไร
มากินสิ
กินอะไร
มาเต้นมั้งเนี่ยอืม
ดูร้านเขา นี่เดี๋ยวจะมาชนะให้ได้ Dinner for two
ลูกมากับแม่
อาหารมาแล้ว starter salad onion อันนี้
โหกินไงเนี่ย
ระวังไอไอไอความร้อน
ลิบนี่เป็นเนื้อหรือเป็นหมูเนี่ย
กระดูกหมู
อะเหรอ
ซี่โครงหมู กินเป็นมั้ยน่ะมากี่รอบแล้ว
เป็นนะเด็ก กินมาหลายรอบแล้วแต่ก็กินไม่เป็นสักที
ใช้มือเลยแบบไทยๆไทย
No thank you
ๆมาดูดิ
มันจะเละก่อนได้กินแล้วเนี่ย น้ำลายไหลหมดแล้วนะยังไม่ได้กินเลย
เอาข้าวเปล่าจานหนึ่งเดี๋ยว
ไม่ต้องนะคะ
อืมอ่ะรีวิวรีวิว
อร่อย
เป็นไงฮะ
อร่อยดี
ฮะ
มันหิวมันก็ต้องอร่อยเนาะ
เออ หิวหิว
มันแพงด้วยนะ มันก็ต้องอร่อยนะ
โหแค่นั้นอะ
เออดิ อร่อย
กี่กี่ดาว นี่หรือไม่ต้องจานเล็กแล้วเดี๋ยวมันเออไว้ทิ้งเศษกระดูก อ่ะนะคะหิวแล้วนะฮะ แล้ว
อ๋อ thank you
Thank you.